No.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับเหมียวนะคะ ในช่อง Moggy Homemade เอาละค่ะ วันนี้นะคะ เห็นหนูแต่งตัวอย่างนี้นะคะ ไม่ผิดเลยค่ะ วันนี้นะคะเหมียวจะพาเพื่อนๆนะคะ ไปคาเฟ่กันนะคะ และตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่คาเฟ่ Morning Glory นะคะ The Bakery House นั่นเองนะคะ เอาละค่ะ วันนี้นะคะ บรรยากาศที่นี่นะคะ จะเป็นยังไงกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆนะคะ ต้องอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งให้ช่อง Moggy Homemade ของเหมียวกันด้วยนะคะ ตอนนี้เราก็ ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะขนมของเรานะคะก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้นะคะเหมียวสั่งมา2อย่างนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะครัวซองแอลมอนด์นะคะ กับน้องโคน มาพร้อมแยมนะคะ2รสนะคะ แล้วก็จะเป็น น้ำนะคะแอปเปิลโซดานะคะตัวนี้ อาหารน่ารับประทานกันมากเลยนะคะ ทุกคนแต่ตอนนี้นะคะเหมียวเนี่ยขอตัวนะคะ ไปรับประทานอาหารก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเพื่อนๆต้องอย่าพลาดพ่อเหมียวนะคะ จะพาเพื่อนๆนะคะ ไปถ่ายรูปกับน้องกระต่ายนะคะ แล้วมันจะฟินหรือว่าภาพที่ได้เนี่ยจะสวยยังไงกันบ้างนะคะ เพื่อนๆอย่าพลาดกันเลยนะคะขอตัวไปทานก่อนนะ เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ไฮไลท์ของคาเฟ่แห่งนี้กันแล้วนะคะ นั่นก็คือการให้กระต่ายก็ถ่ายรูปกับน้องกระต่ายนั่นเอง นี่ น้องเขาก็จะ เดินมาเอาอาหารที่เรานะคะ เดี๋ยวเราจะมาให้อาหารน้องกระต่ายกัน โอเค เอาละค่ะทุกคนวันนี้นะคะเหมียวก็ขอตัวนะคะ ลาทุกคนไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายรูปแล้วก็ให้อาหารน้องกระต่ายต่อนะคะ ส่วนครั้งหน้านะคะเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆทุกๆคนไปที่ไหนกันนะคะ ต้องอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งแล้วก็จะได้ติดตามช่องกันไว้ด้วยนะคะ ส่วนวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ